ครับ สวัสดีครับ ผมหมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกอุบลนะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี คนไข้ด้วยนะครับว่าจะไปรักษากับใครยังไงก็ขอให้ดูให้ดีตรวจสอบให้ดีนะครับว่า ที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่หมอคนนั้นคนนี้นะครับว่าเป็น หมอ แพทย์ที่มีใบประกอบวิชาชีพจริงๆไหมแล้วก็เป็นคลินิกถูกต้องตามกฎหมายไหมนะครับอ่าก็พยายามแยกให้ออกดูให้ออกว่าเป็นคลินิกหรือเป็นร้านนวดหรือเป็นอะไรนะครับพยายามดูให้ดีเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีโซเชียลมี TikTok เยอะนะครับ ก็ดูดีๆในการรักษานะครับเพราะแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละที่ก็แตกต่างกันนะครับวิธีการดูนะครับถ้าเป็นคลินิกชัดเจนก็จะเขียนว่าคลินิกเลยนะครับแล้วก็จะมีใบอนุญาต ใบอนุญาตสถานประกอบพยาบาลนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเนาะอันนี้เราก็เป็นคลินิกแท้อยู่ <laughs> ไม่ได้คลินิกเถื่อนนะครับมีใบประกอบก็คือเนี่ยอันนี้ตรงนี้แต่ผมขออนุญาตในซูมดูในใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลนะครับใบอนุญาตดำเนินสถานพยาบาลนะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า จะมีแบบนี้เป็นเลข เป็นเลขอนุญาตแบบนี้ นี่เป็นเลขใบอนุญาตแบบนี้นะครับก็จะมีนะครับวิธีการดูง่ายๆว่าเป็นคลินิกเถื่อนไหม อ่าหมอแท้ไหมหรือมีจะต้องมีอ่าใบประกอบวิชาชีพแบบนี้ในห้องตรวจหรืออะไรแบบนี้ก็คือมันก็จะมีให้ชัดเจนมากเวลาสสจสาธารณสุขจังหวัดมาตรวจดูคลินิกนะครับ อ่า วิธีการดูก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เพราะอย่างน้อยไม่ใช่อย่างน้อยคือถ้าเป็นคลินิกอย่างน้อยเราก็จะมีการตรวจประวัติวัดความดันวัดสัญญาณชีพความสำคัญว่าอะไรทำได้นะมีใบ มีใบแบบว่า นั่นนู่นนี่ก็คือแบบใบซักประวัติลงชื่อลงเบอร์โทรที่อยู่โรคประจำตัวซักประวัติก่อนที่จะทำการรักษาก็ฝากไว้ดู ฝากดูไว้ด้วยเนาะว่า เพราะมันก็มีข่าวออกมาเนาะเพราะการนวดหรือการดึงดัดกระดูกอะไรแบบนี้ครับก็ต้องตรวจวินิจฉัยประเมินก่อนที่จะทำการรักษาทำการหัตถการนะครับไม่ใช่ว่า เป็นอะไรมาก็จะดัดกระดูกทั้งหมดหรือเป็นอะไรมาก็จะนวดรักษาได้ทั้งหมดมันไม่ใช่นะครับมันจะต้องตรวจดู ตรวจละเอียดนะครับซักประวัติดีๆนะครับว่าอะไรทำได้ไม่ได้อย่าง สองสาม วันก่อนคนไข้ของผมมาด้วยการปวดเข่าเข่าแบบบวมมีความร้อนมีไข้ด้วยวันสองวันเพิ่งจะดีขึ้น จะมารักษากับผมอยากมารักษามากเพราะญาติเคยมาแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นก็มาพอตรวจดูแล้วจับดูเข่าร้อนเข่าบวมเดินลงน้ำหนักไม่ได้แบบนี้มัน มันก็ทำการรักษาไม่ได้ก็บอกคนไข้ไปตรงๆว่าเออผมรักษาไม่ได้นะครับต้องแบบส่งไปโรงพยาบาลส่งต่อนะครับเนี่ยแบบนี้เราก็คัดกรองได้นะครับหรือใครมีโรคประจำตัวก็ต้องบอกหมอโรคหัวใจอะไรนี้ใครที่กินยาละลายริ่มเลือดพวกนี้นะครับแล้วก็ต้องซักประวัติดีๆเราจะไม่นวดรุนแรงเราจะไม่ดึงดัดกระดูกอะไรแบบนี้หรือดัด ดัดได้แต่มันจะต้องมีเทคนิคเฉพาะหรือทำได้ด้วยความนุ่มนวล อ่าเบาๆแค่นั้นหลักๆเราจะต้องเน้นการนวดกดจุดการกรอกเลือดกรอกโลหิตระบายเลือดเสียออกนะครับระบายเลือดพิษออกนะครับในทางการแพทย์แผนไทยนะครับ ก็ดูด้วยนะครับแล้วก็ต้องถามให้ชัดเจนเลยว่าถ้าเราจะไปรักษาค่ารักษาเท่าไหร่ การสอบถามค่ารักษาก็สามารถบอกได้นะครับถ้าที่ไหนหรือคนไหนแบบอ้ำอ้ำอึ้งในการที่จะบอกค่ารักษาไม่เปิดเผยให้ชัดเจนนี่มันก็ ไม่ไม่อันเนี้ยไม่ ไม่ยังไงล่ะเออก็แล้วแต่แต่ที่จริงมันสามารถสอบถามได้เนาะ หรือไม่ก็ถามคร่าวๆได้ประมาณเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่อ่ะไม่เกินพันห้าไม่เกินสองพันไม่เกินสามพันประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับอืมก็ถามรายละเอียดได้เลยสมมติถ้าคนไข้โทรมาถามผมผมก็จะบอกละเอียดชัดเจนตั้งแต่ก่อนที่จะมารักษาแล้วว่าค่ารักษาประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บวกลบค่ายาไม่เกินสามร้อยบาททำประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งมีอะไรบ้างจะมีการกรอกเลือดกรอกโลหิต ระบายเอาเลือดเสียออกนะครับนวดกดจุดแก้อาการนวดดึงดัดกระดูกสักยาสักน้ำมันนะครับให้ยาสมุนไพรไปทานนะครับ ต่อครั้งนะครับราคาต่อครั้งถ้าเป็นเยอะก็แล้วแต่เราจะนัด สามถึงห้า ครั้งหรือแล้วแต่คนไข้จะมาก็ต้องตรวจดูดีฝากไว้ด้วยเนาะก่อนที่จะไปรักษา อืม ก็ดูดีๆสักหน่อยว่าเออให้อย่างน้อยให้มันมีความปลอดภัยนะครับเพราะทุก เพราะทุกคนก็อ่าหวังหมอทุกคนแหละหรือจรรยาบรรณก็ต้องอยากให้คนไข้ดีขึ้น ดีขึ้นหวังดีแต่อย่างน้อยทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วถูกความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยของคนไข้มาเป็นที่หนึ่ง คือก็ฝากไว้ด้วยเอออะไรก็ไม่ใช่แค่ดัดกระดูกอย่างเดียวอย่างที่ผมทำอ่ะผมไม่ได้แค่ดัดกระดูกอย่างเดียวผมมีการนวดกดจุดร่วมด้วยการกรอกเลือดกรอกโลหิตสักยาสักน้ำมันอะไรแบบนี้ก็คือต้องตรวจประเมินหลักๆก็จะเป็นการนวดกดจุดการกรอกเลือด ดัดกระดูกประมาณห้านาทีสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะครับคือและดัดกระดูกอย่าไปคิดว่ามันจะรักษาได้ทุกโรคหรือแก้อาการปวดได้ทุกโรคมันจะต้องตรวจประเมินนะครับว่าใครทำได้ไม่ได้อันไหนดีหัตถการนี้ช่วยอะไรนั่นนู่นนี่ต้องชัดเจนให้ละเอียดไงแล้วเราเรียนมาแต่บางครั้งในคลิปผมมันก็จะมีการดัดกระดูก แต่มารักษาจริงผมก็มีการซักประวัติตรวจนะครับแล้วก็ทำหลากหลายหัตถการไม่ใช่มีแค่ดัดบางคนจะมาแค่ดัดผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าดัด คือจะมาให้ช่วยอะไร ถ้าจะมาให้แก้รักษาอาการอย่างเช่นปวดบ่า ปวดบ่า ปวดสะบักนี่ คนที่เป็นเยอะๆนี่ปวดบ่า ปวดสะบักนี่ ปวดบ่าออฟฟิศซินโดรมเอ็นเข้าเกี้ยงนี่ ส่วนใหญ่ตรงนี้อ่ะมันเป็นกล้ามเนื้อครับ มันเป็นกล้ามเนื้อ ส่วนตัวกระดูกมันอยู่ตรงกลางครับ พวก พวก T พวก thoracic พวกกระดูกช่วงอกเนี่ย หรือกระดูกช่วงคอ พวก C cervical นี่ C หนึ่ง C สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย คือมันเป็นกระดูก แต่หลักๆคนที่ปวดมันปวดกล้ามเนื้อครับ มันต้องคลายกล้ามเนื้อก่อนนะครับ กดจุดแล้วก็กรอกเลือดเอาระบายเลือดออกเนี่ย อาการปวดบ่ามันจะดีขึ้น ส่วนการดัดกระดูกแค่เสริมประสิทธิภาพให้เส้นประสาทต่างๆมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็ต้องเรียนให้เข้าใจแบบนี้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผมหมอเบนซ์นวดดัดกระดูกอุบล ครับ